อุกะ
โอ้โห
กูเอาเครื่องบินเลยเหรอ
เฮ้ย ไอเดมอนเอากูปะขับหอเป็น กูเอง
มันไม่ใช่
อาร์มกูอยู่กับมึงอาร์ม
ฮะ
กูอยู่กับมึง
เหลือไอ้แจมหลุดเหรอ
เออว่ะไอแจมไปไหนอะ ไม่เป็นไรอะเดมอนมาแทนละ
โอเค
ยันที่ไปไหนให้ดู
ปวดขาชิบหายเลยทุกคนโคตรเจ็บเลยเจ็บเหี้ยเลยสักทีอะ
อย่ามาเรียกหมานะ
แบบเจ็บมากเลย
ไอ้โค้ดตอนท้ายไม่รอด
ขนาดสักแค่นิดเดียวนะผมสักทั้งตัวแล้วนะเว้ยผมยังไม่ชินกับเข็มเลยอะ คือจริงผมสักทั้งโอ้ยฮอนี้โคตรเหี้ยเลยฮอนี้เหี้ยจริงไอสัตว์ฮอนั้นอะผมสักทั้งตัวแล้วผมยังไม่ชินกับเข็มเลยว่ะจริง
ขอให้เป็นอะไรที่บินได้ครับ
อ๋อทั้งหมดกิจกรรมก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนตามกลับจบละ
แยกย้ายนะแยกย้ายกิจกรรมจบแล้วนะ
ไปแล้วพี่เอพรุ่งนี้ไปเรียนตั้งใจเรียนนะครับไม่โดดเรียนนะไม่โดดเรียนไปห้องน้ำไปห้องพยาบาลนะครับ ไม่ใช่แกล้งสบายนะครับ ไปเรียนแล้วไม่โดดเรียนนะแมวพี่เอสไปไหนก็อยู่นี่แหละครับก็ให้อาหารตลอดแต่ผมอะคือ ไอ้เหี้ยผมอะเป็นคนที่ว่า คือเวลาผมอะมีหลายคนอะเลี้ยงหมา เลี้ยงแมวแต่ทีเนี้ยแมวอะมันติดขนแบบติดฝุ่นเต็มเลยแล้วคนเข้าบ้านอะมันจะมีกลิ่นแปลกๆผมอยากเอามันเข้าบ้านนะเว้ยแต่กลัวแต้วอะมันแพ้ขนแพ้อะไรอะไรประมาณเนี้ยอยากจะทำห้องให้มันเลยนะเดี๋ยวผมทำห้องให้มันอยู่ไปเลยอยากเลี้ยงหมาด้วยผมอยากเลี้ยงหมาผมมาเคยเลี้ยงหมาตัวหนึ่งน่ารักตัวเล็กๆแล้วทีเนี้ยผมจะเล่าเหตุการณ์คือยายผมอะนอนอยู่ใช่ปะแล้วทีนี้มันมาเลียขายายผมแล้วยายผมมาสะดุ้งไปถีบหมาผมแล้วที่มันเข้าไปมุดอยู่ใต้เตียงอะน่ารักน่ารักมากเลยอะตอนนั้นอะ จนเลี้ยงไม่ไหวครับเลยไปฝากคนเลี้ยงผมว่าอยากเลี้ยงมากเลยอยากเลี้ยงมากเลยครับ อยากเลี้ยงมากๆเลยแต่ว่า มันต้องแบบ ทำห้องให้มันอะ ไหนจะขี้ไหนจะเยี่ยวไหนจะอาบน้ำฉีดยาอีก ลูกผมยังไปฝากเลี้ยงเลย <laughs> จะเลี้ยงหมา ต้องมีเวลาให้มันจริงๆครับต้องพาไปเดินเล่นหรือว่าอะไร ผมว่าอยากเลี้ยงหมาจะตายแล้วแต่ว่าเราไม่มีเวลาให้มันอ่ะถ้าเราไม่มีเวลาให้มันเราก็ไม่ควรเอามันมาเลี้ยงครับผมคิดอย่างนั้นนะ ผมคิดอย่างนั้นถ้าผมไม่มีเวลาผมไม่ควรเอาหมามาเลี้ยง ต้องพามันไปเดินเล่นอะไรอีก ไอเต๋
ผมขับให้ไหมพี่สม
ไอเต๋เร็ว เบอร์เกอร์ไปดิไปดิ
ขับพอเป็น
ขับจู้แหละคือพยายามอย่าตายเดสนอกเดสโซนไม่งั้นตกคือตก
เนี่ยทีม3
ว่าขับลุงยิง
เฮ้ยกูขับดีกว่าไหม
นี่ไปกับ
มึงขับเซียนเหรอ
ไปกับลาวา
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่
มึงยิงก็ได้กูขับก็ได้ กูขับดีกว่า มึงยิง
มันเป็นฮอใช่ไหม
ใช่อีกคนนึงนั่งให้กำลังใจเฉย
มันไม่ใช่ฮอไม่ใช่ฮอ
เครื่องบิน
มันต้องซิกแซกมันต้องเลี้ยวให้เป็น
พี่เลี้ยงหมาหมาจะหาเวลาให้พี่ไม่มีเวลาคือตื่นมาผมก็แบบ ผมไม่มีเวลาส่วนตัวเตี้ยวก็ไม่มีเหมือนกันอ่ะคือต่างคนต่างไม่อยากเลี้ยงครับแต่ผมมองว่าถ้ามันไม่มีเวลาให้มันจริงๆอ่ะไม่ควรเอามันมาเลี้ยงเพราะว่าหมามันก็ต้องการ แบบว่าพาไปเดินเล่น เล่นกับมันอะไรประมาณเนี้ยไม่อยากเอามันมาลำบากครับหมายถึงแบบไม่มีเวลาให้มันแล้วปล่อยมันเหงาอะไรประมาณเนี้ย เลยไม่อยากเอามาเลี้ยงครับยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
บินยังไงก็ได้อยู่นะแบบว่าอยู่นานๆ
ไอ้ตีมึงเลือกเอามึงเลือกเอามึงจะบินหรือว่าจะยังไงได้หมด
ว่าได้หมดลุงก็เลือกตัดสินใจ
ไม่รู้อ่ะ กูไม่รู้อ่ะ
ผมมั่นใจในทั้งสองอย่าง
กูก็มั่นใจมึงได้สองอย่างอ่ะมึงต้องเลือกอ่ะให้มึงเลือกดีกว่า
ว่ายิงให้ก็ได้ลุงขับ
โอเคจัดไป
แล้วเบอร์เกอร์
ให้กำลังใจ
ไม่ต้องทำอะไรหรอกแต่ว่าเลือกอย่างใดหนึ่งพัง
ลุง ลุง
ตอนไม่ถ้าตกแล้วคือตกเลย
ว่า
เบอร์เกอร์มีอะไรจะบอก
ว่า
เบอร์เกอร์แอบชอบลุงมานานแล้วล่ะ
เนี่ย
ลองดูเดี๋ยว
นี่ก็ได้
เฮ้ยตลอดใช้วออ่ะไอ้ตลอดใช้วออ่ะ ตลอดใช้วออ่ะโอ้คุยกันวอโอ้คุยกันเพลินเลยอ่ะแบบอย่ายิงตอนคันนี้นะลำนี้อย่ายิงนะลำนี้รู้นะ รู้
เขาใช้ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว
ขี้โกงโค้ดอ่ะโค้ดเป็นหมอ
เจ๊แบงค์มาดิ
ผมไปดังอะไรทำรถมาอีก 25,000 ไอ้ 28,000โอ้ยไม่จบไม่สิ้นสักทีวะกับรถเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรเบื่อเลย อยากจะจบขายแดกทิ้งแล้วไปขับเบนซ์ดีกว่ามั้งเนี่ยไอ้สัตว์ ขายแดกแล้วไปขับคาเยดีกว่าไม่แต่งแม่งแล้วรถอ่ะจริงๆถ้าผมมีรถครั้งหน้าผมจะไม่แต่งรถอีกแล้วเว้ยผมสัญญาตัวเองเลยจะไม่ยุ่งที่อะไรกับรถละพอแต่งแล้วมันมีปัญหา
เดี๋ยว ฟังกฎการขึ้นก่อน ขึ้นอ่ะเดี๋ยวตั้งลำดีๆแล้วขึ้นไปทีละคนแต่เพิ่งห้ามยิงกันนะ คือคนซ้อนคนที่สามอาจจะสามารถยิงได้รอบทิศ คนขับอาจจะยิงได้แค่ข้างหน้า ส่วนคนข้างๆเอาไว้สำหรับคนขับที่ตาย
สลับทีก็มงโลกแล้วอ่ะ
สอนขับใน10 วินะครับ
แล้วอาณาเขตนะครับอาณาเขต
อาณาเขตคือ
ไม่เดี๋ยวผมจะซื้อคาเยอยู่ครับคาเย
ไม่นับ
หาซื้อคาเยอยู่อยากได้คาเยมากเลย อยากได้คาเยครับ
อันนี้ซ้อมหรือเอาจริงแล้วอะคะ
อันนี้จริงแล้ว
โอเคค่ะ
อาณาเขตอะไรนะ
อาณาเขตแค่สนามบิน
อาณาเขตแค่สนามบินเหมือนเดิม
สนามบินทะเล
รอบๆสนามบินใช่ไหม
มีแค่ในวงกลมใช่ไหมในวงกลมใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วโกแล้วโก
เล็กกว่า
แค่ take off ก็เลยแล้ว
ไม่มันจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้เพราะเป็นการบินน่ะ เพราะว่ามัน scope มันไม่เอาแน่นอนไม่ได้อยู่แล้ว เอาง่ายๆแค่บริเวณไปประคับประคองให้อยู่ในบริเวณเนี้ย
ใช่แค่เขาประคองอยู่บริเวณห้ามสูงเกินห้ามแอบ
ห้ามแบบไปสุด
ไม่ได้เล็กเลย
อย่าไปอยู่ใต้เมฆเด้อ
ห้ามไปจอดแอบบนฟ้าไม่เอา
จอดแอบบนฟ้า
จอดไกลวะด่าเลย
แล้วก็
จอด
วิทยุสื่อสารวิทยุสื่อสาร
อันนี้พูดภาษาไทยหรือเปล่าครับ
ไม่เอาครับคบไม่ได้แต่โดนคนในแก๊งฆ่า
คืออยากให้ทุกคนอ่ะ ออกไปรบแล้วกลับมา
เพอเจอร์เพอเจอร์เดอร์เพอเจอร์เดอร์
ไม่ได้ลบกับใครก็คือลบกันเอง
เหลือเชื่อ
คือเรามีศัตรูอยู่ในนี้แหละ ใครยิงเราเราก็ยิงมันโอเคป่ะเรามีหนอนในนี้แหละ
แล้วโก
ศัตรูคือมิตร
ค่อยเป็นหนีคดีเอา
ล่ะ
ไม่มีเรือดำน้ำมั้งเหรอ
เดี๋ยว
พี่ขับ
เช็คก่อนนะเดี๋ยวเวลาขึ้นเครื่องบินแล้ว ห้ามกดยิงในขาดใครกดยิงเดี๋ยวปรับแพ้แม่งเลย
ลอยก่อน
อันนี้แพ้ชนะยังไงคะ
ลำสุดท้ายอ่ะ
ได้ยิงได้ยิงได้
ลำสุดท้ายเลยบนฟ้า
แล้วน้ำมัน
ง่ายนิดเดียว
ค่ะ
น้ำมันไม่พอก็ตกดิ
ขึ้นก่อนก็เสียเปรียบอะเด
ก็เดี๋ยวแวะจอดบนเมฆแล้วก็เติมก็ได้
ขึ้นก่อนเสียเปรียบอะเด
ไม่ต้อง
นึกว่าหงอคง
ลำสุดท้ายขึ้นถึงจะนับเวลายิงโอเคไหม
ใช่ก็คือว่าน้ำมันจะหมดก่อนในคนแรกอ่ะ
ตอนนี้ขึ้นไป
ใครร่วง
ตั้งลำดี
ขึ้นยังไงอะคะ
ๆให้คันหน้านำไปก่อน
เมียพี่ทำงานอะไรหรอครับ อยู่บ้านเฉยๆครับ
ตัดสินเลยนะ
อยู่บ้านเฉยๆตื่นมาทำงานครับ
จะไปตกใน
ตื่นมาแดก
เกิดในนี้แหละ
แดกเสร็จเล่นคอม
ถ้าใครจะตก
หิวตีสี่แดกต่อ ตื่น
แล้วก็
ดูหนัง ดูซีรีส์แดกอีก
ขับง่ายๆ
อาบน้ำแดก อาบน้ำแดก เล่นคอม แดก เล่นคอม แดก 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 แดกอย่างเดียวครับ งานเมียผม
เลยนะ
ไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะเครื่องบินไม่ใช่ฮอ
4568
ใครขับเป็นสักคนหนึ่งหรือแบบใครขับเป็นเยอะก็อาสาขับให้ทีมอื่นด้วยก็ได้
ตีลังกา
ขับเป็นปะ
ขับเป็นแต่ฮอ
ไอ้สัตว์กูบอกก้อนเมฆมันดิฟไม่ได้ มึงไม่ฟังกูเลย
อย่าลืมนะ ห้ามไปจอดแอบบนฟ้านะ
แม่เดี๋ยวดิฟก้อนเมฆอย่างเดียวเลยกูท้อว่ะ
ให้เป็นตอนกลางวันได้ไหมคะ
อะไรนะ
เอาแบบฝนตกได้ไหมครับเพราะว่าจะได้ไม่ลง
ใครใช่พอหรอใช่ครับ
เดี๋ยวผมทำฟ้าผ่า
ดูง่ายๆเว้ยเมียผมมาแต่งตัวกระเป๋าอะไรวะชาแนลหลุยนาฬิกาหลุยเอ้ยนาฬิกากุชชี่ ผมนี่ใส่กางเกงเจเจ
กด H ค้าง H ค้าง ไม่ใช่ F นะ
F ค้างเลยค่ะ F ทั้งลำเลยค่ะ
กด F บินเลยเด้
กด F ให้ความเร็ว
ไปจองเครื่องบินของแต่ละคน
ไอ้ซันนี่ก็นี่
เดิม
เดี๋ยว
นั่นนะหลังๆเลย
ลองเจเจโฮเอ็มใส่แค่โฮเอ็ม โฮเอ็มเก่งโฮเอ็มแต่เสื้อ199
อย่าไปแย่งอย่าไปแย่ง
คันนี้ของผมคันนี้ของผมคันขาวคันขาวคันขาวถูกโฉลก
ไม่มี
คันขาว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 ผมคันขาวนี่
ขวาขวาขวาลง
ลุง
อะไร
ได้เบอร์เกอร์นั่งข้างหน้าจริงเหรอ
เออ
ถ้าคนขับตายเบอร์เกอร์ต้องขับนะ
เออ โอ้ย
ลุงยิงได้เหมือนกันนะ
เออ
เออ เออ แม่งเอ้ย
ไม่ได้เรื่องสักคน แอะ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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคันนี้ไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่คันนี้
มีเจ้าของแล้วคันนี้เจ้าของแล้ว
คันนี้มีเจ้าของแล้วนะคันนี้มีเจ้าของแล้วนะ ไอ้ตีให้เบอร์เกอร์มันนั่งก่อนเบอร์เกอร์มันนั่งก่อน เบอร์เกอร์ขึ้นมาถ้ามีปัญหาอะไรกด F ค้าง เบอร์เกอร์เรากดคลิกขวาดิกดคลิกขวาดิ
กดที่ขวาแล้ว
คลิกซ้ายดิ โอเคงั้นคนนั่งยิงไม่ได้ เต๋กูจะบินแอบไว้นะเต๋กูไม่บวกใครนะ
บินมันบินเหมือนฮอปะ
เฮ้ยน้ำมันใครมีน้ำมัน
มีนิดนึง
มาเติมมาเติมมาเติม เต๋ลงก่อนเต๋
ไม่ต้องไม่เป็นไรไม่ต้องลงเพราะว่าขับปืน
เร็ว
อย่าเพิ่งขึ้นนะเบอร์เกอร์ต้องขึ้นก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันบัก
H ค้างหรือ F ค้างวะ เต๋
H ค้าง
H ค้างน่าจะกด F นะ
ลุงดับเครื่องก่อน
ดับแล้วขึ้นมา
ไปขึ้นได้แล้ว ลุงเอาตรงน้ำมีคนมาหาลุงแน่นอนละ1,000,000%
ย้ายมันมาหาด้วย
ไว้ใจลุงได้ใช่ไหมขับลุงบินอ่ะโอเค
กูเนี่ยเคยไปสามเหลี่ยมบาร์บิด้ามาแล้ว
โอ้โห
แล้วกูเคยข้ามกาลเวลาด้วยตอนแรกอะกูไม่ได้เกิดปีนี้หรอก กูข้ามกาลเวลามา
โอ้โห โดนหนึ่งนัด ลุงไปเร็วให้ตั้งลำแล้ว
ตั้งแล้วเนี่ย กูบินขึ้นขวาตรงนู้นไปเลย
อ๋อโอเค
ตั้งลำพร้อมขึ้น
ไอ้พวกนี้บินก่อนนะบื้อ น้ำมันหมดโลกมาตาย
ดับเครื่องก่อนแล้วกัน
ไงมันยิงกูไม่ได้แล้วกูไม่ตายแล้วลุง แต่ทั้งวันน่ะ
กูอาจจะตายสัตว์
ลุงก็ทำที่เบอร์เกอร์เร็ว
นอนยังไงอ่ะ
ไม่ได้สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนทีมสไปเดอร์แมน
เขียนยังไงเขียนไม่เป็น เขียนให้หน่อยทุกคน
เลยเชื่อ
เขียนหน่อยดิ
สไปเดอร์แมนเคยดูหนังไหมล่ะ
ให้โป๊กให้ไหมลุง
โป๊กไปดิ
สุดยอดจริงๆเนาะ
ได้ละ
โอเค ไม่ตายแล้วกันนี้แหละ เครื่องบินผีขับล่องหน ไม่เห็นใครสักคน ถ้าเครื่องบิน
เฮ้ยแต่มันระเบิดเหมือนเดิมนะมันมีเครื่องบินพังแล้วระเบิดด้วยนะไอ้เหี้ยต่อให้มึงยังไงคนไม่ตายมันก็ระเบิดอ่ะ
อันนี้เต็มยังครับเต็มเลย
ขึ้นเลยลุงเขาให้ขึ้นแล้ว
ยังเรา
ไอ้เต๋จะล่วงแล้วไอ้เฮียล่วงแล้วเต๋
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอให้ไม่พังพอ
ไม่พังเฮียอะไรใบพัดดับไปแล้วไอ้สัตว์
ไม่ขอให้มันไม่ระเบิดพอ ประคองไว้ประคองไว้ลุงประคองไว้
คองอยู่ไอ้เชี่ยคองไม่ไหวแล้วตี กูกลางล้อแล้วนะอย่างนั้นอ่ะ โอ้ยไอ้เชี่ยเลี้ยวไม่ได้แล้วตี
โอ้โห
กูต้องร่อนแล้วอ่ะไอ้เชี่ยไม่ไหวละ
กลางล้อไว้
กลางล้อไว้ กลางแล้วน้อง โอ้ ใครมีซ่อมบ้างวะ
ยิงยับเลยยิงยับเลย คือร้องอ่ะเอาง่ายๆโดนยิงอย่างเงี้ยร้องอ่ะ
มีซ่อมปะวะ น่าจะมีที่ซ่อมนะไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ได้พกมาว่ะ เดี๋ยวยิงไป เป้านิ่งหน่อยอ่ะแต่ก็ได้อยู่เต๋ตีข้างหน้าตรงข้างหน้ามึงยิงได้ไหมข้างหน้าข้างหน้าเราเลยข้างหน้าเราเลยข้างล่างมันอยู่ข้างล่างตีมันจอดมาหมดแล้ว ตียิงไม่ได้ตาย ตายไหม มึงเอาข้างล่างให้ตาย
คนขับตาย
มึงเอาข้างล่างให้ตายเราจะได้เครื่องบินมัน
คนขับตายเดี๋ยวเราคนยิงลุง
ไหนที่มันไอ้ที่มันวิ่งอยู่
คนยิงตายเหลือคันเดียว เหลือคนเดียว
มึงดูเครื่องบินไว้ก่อนนะมึงคบกูหน่อยคบกูหน่อยเดี๋ยวกูดูเครื่องบินก่อน
คบอยู่คบอยู่คบแล้ว
อ้วกแป๊บนึง ขออ้วกก่อนได้ไหม เชื่อมันตามอยู่แล้วผมอ่ะ เขาเรียกว่าหลบแบบขั้นเทพ เขาเรียกว่าหลบระเบิดแบบขั้นเทพเว้ย รู้จักป้าไอสัตว์เอ็ก ยิงแต่กูมึงอ่ะ นะ กูหลบระเบิดแบบขั้นเทพ กูหลบระเบิดแบบขั้นเทพเว้ย มาแล้วเพลงมาแล้ว เมื่อกี้แม่งยิงมาเกือบกระโดดลงจากฮอแล้วเยี่ยแม่งล็อกเป้า หมายละ กูแข็งแกร่งอย่างภูผา ยิงกูไม่ระเบิด แค่นั้นแหละ แสดงว่าระเบิดจากอากาศแล้วไม่โดนเครื่องบิน มาดิมาดิยิงกูดิยิงกูดิกูไม่ระเบิดหรอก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 ว้าว ทำไมกูไม่ระเบิดวะ ทำไมกูไม่ระเบิดวะ เฮ้ยกูถึกอ่ะ ป้อมไว้สัตว์ เหี้ยใครจะได้ที่หนึ่งก็เหลืออีกคันวะน่ะ ไม่ผมโดนยิงตายสัตว์ ผมโดนยิงตายแล้วผมร่วงลงมา เหี้ย ซ้ายกับขวาไม่เป็นก่อน